โอเค วันนี้นะครับกำลังกินมังคุด อ่าเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันว่า กินมังคุดแกะมังคุดยังไงให้ง่ายนะครับผม โดยที่ปกติเขาจะใช้มีดหั่นตรงกลางใช่ไหมครับแล้วก็ดึงออก แต่นี้เราไม่ต้องใช้มีดนะครับผม ดูมังคุดนะครับ เราลองลูกเล็กๆก่อนละกันเนาะ เนี่ยเห็นตรงตูดมันไหมครับ เรากดลงไปให้บุ๋ม ปึ๊บ แล้วก็ เนี่ย แยกออกนะครับมังคุดก็จะไม่เละ ปึ๊บเพราะ แน่ เป็นอย่างนี้นะครับ เวลากินปุ๊บเราก็ อืม ฟินมาก เดี๋ยวทำให้ดูอีกรูปหนึ่งนะครับเผื่อเมื่อกี้ใครมองไม่ทัน กดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็แบ่ง แบ่งครึ่งได้ก็แบ่งครึ่งไปเลย นี่นะฮะ ก็ปึ๊บ แล้วก็ มันจะไม่เละนะครับผม กินได้เลยนะฮะ ประมาณนี้ เนาะ โอเค ไว้มาเจอกันใหม่ ถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกนะครับ